อบูฮัสซันอัลอัชอารีส่วนในหลักของอิห์ซาน ท่านเชคมุฮัมมัดมอนาตอบเหมือนกันว่าหลักอิห์ซานเนี่ยนบีถามหลักอิห์ซานอันตะบุดัลลอฮ์กันนะกะตอรอฮุ ถามว่าตำแหน่งตรงเนี้ยนะครับหลักอิห์ซาน ผู้ที่อธิบายที่ดีที่สุด ที่รองที่หลังจากท่านนบีเป็นกลุ่มหนึ่งก็คือท่านอิหม่ามยูนิสมาอธิบายในเรื่องนี้ ก็นำตัวบทจากอัลกุรอานและหะดีษมาอธิบายฉะนั้นในอันในอัซฮัรเนี่ยจึงมีคณะหนึ่ง อุซูลุดดีน อากีดะห์เลยครับอุซูลุดดีน อากีดะห์สองมีคณะชะรีอะห์ก็คือนิติศาสตร์ก็เอามาจาก ของ อิสลามนั่นเองส่วนอากีดะห์ก็คืออีหม่าน แล้วก็มีสอนเรื่องของตะซาวุฟตรงนี้ก็เอามาจากตำแหน่งของอิห์ซาน ฉะนั้น จะเห็นได้ว่าเขาให้สัมภาษณ์ต่อมาว่า บุคคลเหล่านี้ทั้งอิหม่ามทั้งสี่มาอธิบายในเรื่องของอิสลามนะอธิบายเรื่องของอิสลามเป็นยังไงบ้างละหมาดเป็นยังไงอีกพวกนี้อธิบายไว้อย่างชัดเจนพวกเราที่มาขัดกันมาละหมาดมีการกระดิกนิ้วไม่กระดิกนิ้วมั่งกอดอกไม่กอดอกถ้าเราไปอยู่ที่เมืองนอกเนี่ยเราจะชินชาเราจะไม่เป็นเรื่องตลกเรื่องอะไรใครจะทำทำไปสำคัญที่ละหมาด นะครับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าสามารถจะมองเห็นต่างได้ว่ากันไปนะครับแต่หลักอะกีดะห์เมื่อกี้อาจารย์บอกก็คือชัดเจนถ้าหลักอะกีดะห์เนี่ยถ้าผิดพลาดมันร้ายแรงเพราะว่ามันจะทำให้เรานั้นเป็นบุคคลที่ออกนอกศาสนาได้ฉะนั้นตรงนี้ก็จึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ท่านยังได้อธิบายต่อมาว่านะครับหลักของอะกีดะห์ นะครับก็คือคณะอุซูลุดดีนที่มีการสอนในแนวทางของท่านอบูลฮัสซันอัลอัชอะรีนะครับที่ยึดอย่างแน่นอนเลยว่าไลซะกะมิสลิฮิชัย อัลเลาะห์ตะอาลาไม่เสมอเหมือนสิ่งหนึ่งสิ่งใด ท่านลองไปเรียนหนังสือให้ดีในหนังสือ คำว่าไลซะกะมิสลิฮิชัยอุนเนี่ยเราจะแปลว่าอัลเลาะห์ตะอาลานั้นไม่เสมอเหมือน อันนี้เป็นคำที่เราพูดกันแค่ท่านใดที่เรียนลาตออิฟุลอิชารอตชารอของชารตอวีเนี่ยคนที่เรียนกอเราะจะรู้ ไปเปิดดูเรื่องกราฟนะฮะ ไลซาแปลว่าไม่ ผมจะอธิบายคำก่อนนะฮะ กาแปลว่าเหมือน แล้วก็มิสลีก็แปลว่าเหมือน ไม่ เหมือนเหมือน ถ้าตามหลักอุซุลดีนเนี่ยตามหลักของอุซุลฟิกเนี่ยไม่เหมือนเหมือนคือเหมือนนะฮะ ในกุรอานทุกคำมีความหมายไม่มีคำเกินนะฮะอย่าบอกว่ากุรอานเกินไม่ได้เพราะเป็นวันเป็นมุอญิซาต เห็นไหมความละเอียดอ่อนเนี่ยในอายะเดียวกันว่าซามิอุบาซีร ตอนท้ายครับ ลมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงได้ยินทรงเห็นแต่ข้างหน้าถ้าเรามองดูแล้วเนี่ยไม่เหมือนเหมือนก็คือไม่ไม่ก็คือเหมือนนะฮะแต่นักอุลามะก็โอเคแหละมองส่วนใหญ่ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่เหมือนสิ่งหนึ่งสิ่งใดเพื่อเราจะได้เข้าใจไปในแนวเดียวกันนะครับฉะนั้นตรงนี้ความละเอียดอ่อนของอัลกุรอานเราอย่าได้ ไปบอกว่าเมื่อเราตัฟซีรและตีความอย่างนี้มันคืออย่างนี้แหละ แม้กระทั่งการอ่านกุรอานเนี่ยลองอ่านดิครับวัดดุฮา วัลไลลิอิซาซะจี เดี๋ยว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 มีนักตัจวีดมา เอาเอาลงจากตรงนี้เลย อ่านอะไรให้เด็กเสียขบวนท่า ไม่เห็นเลยครับ การอ่านที่เราตามกันอยู่ในถามว่าวันหนึ่งเนี่ยเจอมาลิกิยามิดดีนมาลิกิ มันสั้นหรือยาวคนมาลิกิเนี่ย เฮ้ยหรือจะไปละหมาดอีกสุเราหนึ่ง ใจเย็นๆนะครับเนี่ย อาหรับเนี่ยฮะเวลาเราไปเรียนกับเขาเนี่ยเวลาเราอ่านกุรอานเข้าเนี่ยต้องเข้าตัวอาหรับเนี่ยเขาจะอ่านต้องเข้าครูแบบแบบตัวต่อตัวนะต้องผ่านปากสอนผ่านปากผ่านปากอ่านให้ผ่านผ่านเขาบอกว่าอ้าวแกรับไปนะฮะในส่วนตรงนี้ว่าเป็นส่วนหนึ่งในการที่อ่าน ใกล้เคียงนะฮะแค่เพียงใกล้เคียงท่านนบี แต่พวกเราบอกว่าของเราเนี่ยอ่านถูก แล้วแต่คนอื่นอ่านไม่เหมือนท่านผิดไหมฮะ มันก็ยุ่งทุกวันนี้มันยุ่งก็อย่างนี้ อาจารย์ก็มีจุดยืนจุดยืนยังไงครับ เขาบอกต่อมาว่า นะครับว่า ส่วนใหญ่แล้วนะครับประชาชาติทั้งหมดเนี่ยนะครับหลายพันล้านเนี่ยฮะ ก็ยึดถือในแนวทางของอาชัยรออบูฮะซันอัชอะรี มีกลุ่มดาวเขาเรียกว่าคอลีด คอลีดก็คือกลุ่มอ่าวอาหรับเนี่ยส่วนน้อย ที่กำลังจุดประเด็นเรื่องนี้มากลับมาตรงกับที่ท่านอาจารย์บอกครับเกี่ยวกับดุอานะครับที่นบีขอให้พวกชามแต่นบีนะครับไม่ได้ขอให้แต่อีกกลุ่มหนึ่งนะครับหรือชาวนัจดีนั่นเอง นะครับที่มีรายงานโดยท่านนาเฟียจากอิบนุอุมัรนะฮะ قال ذكر الله ذكر النبي صلى الله عليه وسلم اللهم بارك في شامنا اللهم بارك في يمننا قالوا يا رسول الله وفي نجدنا เห็นไหม ตรงนี้แหละครับที่ว่าเขาบอกว่า กลุ่มที่จะมาสร้างความเอาเขาไม่อยากจะพูดเรื่องนี้แต่เมื่อมันมีประเด็นที่พยายามจุดและสร้างความแตกแยกในแต่ละมัสยิดแต่ถ้าเราอยู่กันไปเออท่านไปเป็นอิหม่ามท่านไม่ท่านก็ต้องรักษาเวลาไปเป็นอิหม่ามคนที่เขาบิสมิลลาห์คนที่เขาบิสมิลลาห์เขาถือว่าเป็นอายะหนึ่งเราก็บิสมิลลาห์ให้มันดังสักนิดนึงบิสมิลลาห์เป็นยิ่งดี แล้วคนตามมันก็ได้สะดวกใจเราอยู่ด้วยกันเราอยู่ร่วมกันนะฮะ ทุกวันนี้ไม่มีใครอยากจะแตกแยกเพราะลูกหลานมันติดยากันไปหมดแล้ว ไม่มีใครหรอกทุกวันนี้ ที่เราจะต้องมาเสียเวลากับการโต้เถียงไม่มีใครแต่เราอยากจะแจกแจงในเรื่องที่คุณมากล่าวหาคนหลายพันล้านคนเนี่ยนบีบอกบอกว่าให้เรายุบชนส่วนใหญ่ เชคมูฮัมหมัดวะฮันนาก็บอกเลยว่า พันกว่าล้านคนเนี่ยที่มีอากีดะห์อาชัยรอซึ่งเป็นส่วนน้อยที่กำลังสร้างกลุ่มอยู่แล้วก็มีงบประมาณมีในเรื่องของการสนับสนุน ในส่วนตรงนี้ถามว่าถ้าผมไปดาอีอย่างนั้นน่ะหรือถ้าอาจารย์ใหญ่ของผมเนี่ย เชิญเชิญเริ่ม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 เลยสามหมื่นบาทเดือนไม่ต้องทำอะไรถ่ายรูปไปนิดนึง มีการมาเชิญชวนมีการมาติดต่อแต่เราก็ดำเนินด้วยความถูกต้องอาจารย์จะถามว่าด็อกเตอร์ได้เงินคนละเท่าไหร่ครับสอนน่ะ คณาจารย์สอนด็อกเตอร์ศาสตราจารย์ต่างๆถามว่าความรู้มากกว่าเราไหม คนเมืองไทยมารวมกันน่ะจะจำแบบด็อกเตอร์สักคนหนึ่งไหม คุณอ่านจำบทไหมหะดีษจำเท่าไหร่แล้วมาจากจากจากพอไม้จี้ปากมาแล้วก็พูดกระจาย ตรงนี้แหละครับ ด็อกเตอร์เงินเดือนสี่ห้าร้อยปอนด์สี่ห้าร้อยปอนด์คูณไปคูณหกหกสี่ยี่สิบสี่สองพันสี่ร้อยบาทต่อเดือน แล้วเขาสอนอยู่ได้ครับทนอยู่ เพื่อที่จะให้หลักการของศาสนาเนี่ยเผยแพร่เผยแผ่ไปทั่วทุกมุมโลกเป็นอากีดะห์ที่ถูกต้องถ้าไม่ถูกต้องนะ มันสูญสิ้นไปนานกว่าพันกว่าร้อยปีแล้ว ฉะนั้นพี่น้องจะได้สั่นคลอนในเรื่องตรงนี้เพราะเรื่องง่ายๆนะฮะถ้าบอกว่าอัลลอฮฺตะอาลาอยู่ในฟากฟ้าอยู่เนี่ยแล้วถามว่าในใกล้วันกิยามะฮ์อัลลอฮฺตะอาลาจะพับฟ้าและพับฟ้าแล้วเราอยู่ตรงไหน ยามะนัจวิสสมาเราจะพับฟ้า เหมือนพับผ้าเนี่ย ต่อไปยิสซิล ลิลิลกุตุบนะฮะ เหมือนพับหนังสืออย่างเงี้ยแล้วไปอยู่ตรงไหน ฉะนั้นการที่เราจะ การที่เราได้นับข้อมูลข่าวสารมานะฮะในส่วนตรงนี้นะครับแชคบอกเลยว่านะแชคบอลวะฮันนานะครับ ท่านยังบอกเลยว่าทำไม นะทำไมมันจึงเกิดความแตกต่างในประเด็นต่างๆก็เนื่องจากว่ากุรอานที่ลงมาเนี่ยฮะมันเป็นมุอญิซาตและมันเป็นหลากหลายมันเป็นสิ่งที่อยู่เหนือ ปัญญาของมนุษย์เราถ้าหากว่า ลงมาเราจำกัดแค่เนี้ย แสดงว่ากุรอานก็เป็นมุอญิซาตที่ไม่ทันยุคทันสมัยก็แสดงว่าปัญญาของเราเนี่ยไปจำกัดสิ่งที่เป็นมหัศจรรย์ของอัลเลาะห์ตะอาลาลงมาได้สิ ฉะนั้นแต่ละยุคแต่ละสมัยก็จะมีคนที่มีการเขาเรียกว่าให้ความหมายที่ทันต่อยุคต่อเหตุการณ์นะครับคนที่เข้าใจถูกต้องในยุคแรกๆก็โอเคแต่ยุคหลังๆเนี่ยก็ต้องมีการอธิบายก็ต้องมีการตั้งวีนนะครับเพราะถ้าหากว่าไม่มีการตั้งวีนนะฮะอธิบายให้เกิดความ เข้าใจอย่างถ่องแท้หรือเข้าใจอย่างถูกต้องเนี่ยเราก็จะบอกว่าเอออัลลอฮ์อยู่ที่นั่นอัลลอฮ์อยู่ที่นี่อัลลอฮ์อยู่ในที่ที่ไม่เหมาะสมฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมเชื่อเหลือเกินว่าการที่เรานั้นเป็นบุคคลหนึ่งนะครับที่อยู่บนโลกใบนี้นะครับเราอย่าไปคิดว่าในบางส่วนที่เขาอ้างว่าต้องมาจากกิตาบุลลอฮ์วะซุนนะห์ ผมอยากจะนำเสนอเรื่องซุนนะห์ตรงนี้สักนิดหนึ่ง เพื่อเราจะไม่ต้องคลองแคลงใจนะครับในบางประเด็น ผมถามว่า ในหะดีษมุสลิมเนี่ย ซอฮีฮ์ทั้งหมดไหมครับ หะดีษซอฮีฮ์มีอยู่เท่าไหร่ครับ หะดีษซอฮีฮ์มีอยู่เท่าไหร่ ในบุคอรีกับมุสลิมรวมๆกันแล้วนับที่ซ้ำกันด้วยเนี่ยประมาณหมื่นนึง แล้วก็นอกเหนือจากนั้นอีกเก้าหมื่นหะดีษซอฮีฮ์เป็นแสนนะฮะ อีกเก้าหมื่นไปอยู่ที่ไหน ฉะนั้นเวลาเขาอ้างอะไรต่างๆเนี่ยครับ หะดีษซอฮีฮ์ที่เขาอ้างเช่นบุคอรีนะครับอิหม่ามบุคอรีมุสลิมมุวัตตออิหม่ามมาลิกใช่อัลมุนตะกีนะครับซอฮีฮ์อิบนุกุซัยมะห์ ซอฮีฮ์อิบนุอาวานะ ซอฮีฮ์อิบนุซะกันซอฮีฮ์อิบนุฮิบบานนะครับมุสตัดรอมุสนัดอิหม่ามอะห์มัด นะครับมุสตัครอญะอีกมากมาย แต่เราก็ไม่ได้ชินหัวอะไรกันเพราะเขายกมาปุ๊บเรางงๆผมยกตัวอย่างง่ายๆว่ามีใครกล้ายกไหมตรงนี้ว่านะครับว่า ในหะดีษมุสลิมนะครับ นะครับที่รายงานโดยท่านอิบนุอับบาสว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยยะมะบัยนัซซุฮริวัลอัศริวะบัยนัลมักริบวัลอิชาบิลมะดีนะติมินฆอยริคอฟินวะลามัตร หะดีษบทนี้เป็นหะดีษซอฮีฮ์ครับ เป็นหะดีษซอฮีฮ์ที่บอกว่านบีเนี่ยได้รวมซุรีอัสรีและมักริบกับอิชา นะครับ รวมซุรีกับอัสรีและกับมักริบกับอิชาเนี่ยที่มะดีนะห์โดยที่ไม่ใช่มีเหตุการณ์เกิดความกลัวหรือมีฝนตกอะไรทั้งสิ้นคืออยู่กับบ้าน แต่นบีรวม เราก็ไม่เคยเจอและถามว่าถ้าใครมาพูดอยู่บ้านเฉยๆจะรวม ซุรีกับอัสรี เห็นไหม ถามว่าถ้าเรานำหะดีษเอามากันตรงๆอีกหลายหะดีษด้วยกันสิ่งต่างๆเหล่านี้ถามว่าการที่เรานั้นกล่าวอ้างในแต่ละประเด็นนะครับในแต่ละสิ่งนั้นเราจะต้องมองโดยองค์รวมมองกว้างๆเมื่อหยิบหะดีษบทนี้มาก็ต้องนำหะดีษบทนี้มานะครับเดี๋ยวเราคงจะมาเจอกันในรอบสองต่อไปนะครับก็จะมีสิ่งที่นำเสนอในส่วนที่เกิดความแตกต่างและสิ่งต่างๆที่ได้มีการพูดทิ้งเอาไว้นะครับก็ขอให้อาจารย์นั้นได้เติมเต็มในเรื่องต่างๆอันนี้ครับ
ครับท่านพี่น้องครับท่านพี่น้องก็ได้รับฟังนะครับวิชาความรู้โดยท่าน อาจารย์อามัดกะหวังกะแนนะครับอาจารย์ใหญ่โรงเรียนสันติอิสลามครับก็ช่วงนี้นะครับขอเชิญรับฟังท่านอาจารย์KASEMต่อครับ
ครับท่านพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน